มีเงินอยู่พันบาท สามารถซื้อเนื้ออะไรได้บ้าง ที่ร้านสายเนื้อ เดี๋ยวพามาดูกัน ตัวแรกเนาะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นวัวโคขุนไทย ชิ้นละร้อยบาท ตัวเนี้ยสามารถซื้อได้สิบชิ้นเลย คราวนี้มาดูอีกเนื้อหนึ่งเงิน หนึ่งพัน บาท ตรงเนี้ยชิ้นประมาณเกือบสองร้อยบาท ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวยุโรป ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวออสนะครับ ก็ซื้อได้ประมาณห้าชิ้น ต่อมาตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวท็อปเลย หนึ่งพัน บาท สามารถซื้อเนื้อตัวเนี้ยได้หนึ่งชิ้น ตัวเนี้ยก็จะเป็น Black Angus จาก ยู เอส แท้ ชิ้นหนึ่งอ่ะตกราวๆประมาณแปดร้อยบาท ตัวสุดท้ายตัวเนี้ยก็จะเป็นจากฟาร์มแจ็คคลีกเลย ซึ่งเป็นฟาร์มเดียวกับเซาเบย์ชิ้นเนี้ยอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาท ก็ หนึ่งพัน บาทสามารถซื้อตัวออสเตรเลียตัวเนี้ยได้สองชิ้น เป็นยังไงกันบ้าง เงิน หนึ่งพัน บาท เราอยากได้เนื้อชิ้นไหนดี ก็ถ้าใครอยากจะได้ชิ้นไหน คอมเมนต์ข้างล่างหน่อยว่าตัวไหนดูน่ากินที่สุด ก็ถ้าเกิดอยากจะดูตัวจริง เข้ามาที่ร้านสายเนื้อได้เนาะ ก็มีอยู่ทุกสาขาเลย ปัตตานี ยะลา หาดใหญ่ แล้วก็กรุงเทพก็มากันได้นะครับ